สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel เชฟแว่น and มนุษย์เมีย วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำไข่ลูกเขย ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นเมนูที่ต้นทุนน้อยขายได้ราคา เพราะว่าหน้าตาของมันดูโปรนั่นเองนะคะ เหมาะกับร้านข้าวแกงนะ เพราะว่าทำแล้วได้กำไรดีค่ะ แล้วก็เหมาะกับคนที่เพิ่งเริ่มหัดเป็นแม่ศรีเรือนนะ จะทำให้คนรอบข้างเราคิดว่าเราเป็นมือโปร ทั้งๆที่เราเพิ่งเริ่มหัดทำกับข้าวนะคะ ช่วยกู้หน้าให้เราได้อย่างแน่นอนค่ะ อยากรู้วิธีทำแล้วใช่ไหมที่บอกว่าง่ายเนี่ย มันง่ายจริงหรือเปล่า ก่อนเข้าไปดูอย่าลืมช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเชฟแว่น and มนุษย์เมียด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe เพราะว่าเรามีเมนูใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้ดูทุกวันเลยค่ะ ถ้ากดไลค์กด subscribe เรียบร้อยแล้ว เข้าไปดูวิธีทำกันเลย มาถึงวิธีการทำนะคะ อันดับแรกเลย ตั้งน้ำหนึ่งหม้อ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย เพื่อช่วยให้น้ำเดือดได้เร็ว และทำให้ไข่เนี่ยปอกเปลือกได้ง่ายค่ะ ไม่ต้องรอน้ำเดือดนะคะ ใส่ไข่ลงไปได้เลย แต่ต้องระวังนิดนึงนะคะ วางเบาๆ ระวังเปลือกไข่จะร้าวนะคะ
Okay.
อย่าใส่ไข่เยอะเกินไป เนื่องจากว่าเดี๋ยวเราจะต้องคนไข่ไปเรื่อยๆในช่วงแรกนะคะ ถามว่าทำไมจะต้องคนไข่ เพื่อให้ไข่แดงเนี่ยมันอยู่ตรงกลางของตัวไข่นะคะ จะได้ดูสมดุล พอผ่าออกมาแล้วเวลาวางขายจะได้สวย หรือเวลาที่เราจัดจานจะได้ดูดีค่ะ ช่วงประมาณ สอง นาทีแรก คนไข่ไปเรื่อยๆนะคะ วนไปในทิศทางเดิมค่ะ เป็นการจัดระเบียบของไข่แดงนะคะ หลังจากที่คนไข่ไป สอง นาทีแล้ว ปล่อยให้ไข่อยู่นิ่งๆ ต้มต่อไปอีก หก นาที อย่าใช้ไฟแรงเกินไปนะคะ ใช้ไฟกลางๆค่ะ หลังจาก หก นาทีนะคะ เราก็จะตักไข่มาน็อกน้ำเย็นนะคะ เพื่อไม่ให้ไข่สุกต่อ ไม่อย่างนั้นข้างในเนื้อจะกระด้าง พอรับประทานจะไม่อร่อยค่ะ ระหว่างที่น็อกน้ำเย็นเอาไว้นะคะ เรามาเตรียมเครื่องอย่างอื่นต่อค่ะ ซอยหอมแดงนะคะ ซอยบางๆ เวลาเจียวจะได้ออกมาสวย ใส่หอมแดงเยอะๆ จะได้ช่วยให้หอม แล้วก็สวยน่ารับประทานค่ะ ซอยผักชีไว้เอาไว้โรยหน้าแล้วก็ไว้ทานแกล้มด้วยนะคะ แก้เลี่ยนค่ะ หั่นผักชีเป็นท่อนๆค่ะ เอาพักไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็มาปอกไข่กันค่ะ จะเห็นว่าเป็นเพราะเราใส่เกลือไว้นะคะ ตอนต้มไข่ทำให้ไข่ไม่ติดเปลือก ปอกง่ายมากๆเลย ไข่ก็จะออกมาสวยกิ้ง ไม่มีริ้วรอยตามผิวไข่ค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆนะคะ รู้สึกว่าปอกยากให้เอาไข่ใส่แก้วนะคะ แล้วก็มาเขย่าเขย่า เปลือกมันจะละเอียดเป็นยิบยิบยิบเล็กๆ แล้วทำให้ปอกไข่ง่ายขึ้นนะคะ ทีนี้มาถึงขั้นตอนการทอดไข่ค่ะ ก่อนที่เราจะทอดไข่ควรจะเอาทิชชู่นะคะ มาซับไข่ต้มของเราให้แห้งอย่าให้มีน้ำติดนะ ไม่งั้นเวลาที่เอาลงไปทอด น้ำมันจะปะทุนะคะ หรือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่อยากจะซับไข่ด้วยทิชชู่นะคะ ก็ให้เอาไข่เนี่ยไปผึ่งไว้นะคะ ให้มันแห้งสนิทก่อน ก่อนที่จะเอามาทอดนะคะ
Okay.
เมื่อซับไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่น้ำมัน เอาแบบให้ท่วมไข่ประมาณสักครึ่งลูกนะคะ จะได้สุกทั่วถึงค่ะ แล้วก็หมั่นคอยคนด้วยนะคะ อย่าให้มันไหม้ติดตูดกระทะนะ ดูแค่ให้ไข่พอเหลืองกรอบนะคะ แล้วก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ ทีนี้มาทำน้ำราดไข่ลูกเขยกันนะคะ อันดับแรกเลย ใส่น้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลอ้อย สี่ช้อนโต๊ะพูนๆนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำปลา สองช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ น้ำมะขาม สองช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากันดีนะคะ แล้วก็เปิดไฟ เพื่อละลายให้น้ำตาลละลายเข้ากับเครื่องปรุงอย่างอื่นนะคะ ช่วงแรกๆอาจจะคนยากนิดนึงนะ เพื่อนๆอาจจะเติมน้ำต้มสุกลงไปสัก สามสี่ ช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ เพื่อที่จะช่วยให้น้ำราดของเราไม่เหนียวเกินไปนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ได้ทำรับประทานเองแต่ว่าทำขาย แนะนำว่าให้ใส่น้ำเพิ่มไปเยอะๆก็ได้นะ เวลาที่เราทำขายเนี่ยเราจะได้มีน้ำเอามาราดใส่ลงไปในข้าวให้ลูกค้าได้ด้วยค่ะ หลังจากเคี่ยวจนน้ำตาลเดือดแล้วนะคะ ก็เอาพักไว้นะคะ แล้วเราก็จะมาหั่นไข่ที่เราทอดไว้กันค่ะ ให้เพื่อนๆสังเกตดูนะว่าไข่ของเรานะคะ ไข่แดงเนี่ยอยู่ตรงกลางลูก พอผ่าออกมาแล้วดูสวยเลยทีเดียว เวลาจัดจานออกมาก็โอ้โห ดูมือโปรเลยนะคะ ดูเป็นมืออาชีพเลย นั่นก็เพราะว่าตอนที่เราต้มนะคะ เราได้คนไข่ประมาณสองนาทีแรกนะคะ ดังนั้นนี่เป็นทริคสำคัญเลยนะ สำหรับใครที่อยากจะให้ไข่หั่นออกมาแล้วดูสวยงามก็ห้ามลืมเป็นอันขาดค่ะ วิธีการจัดเสิร์ฟก็ไม่ยากเลยนะคะ เราก็โรยผักชีที่เราซอยเอาไว้นะคะ แล้วก็โรยตามด้วยหอมเจียว ซึ่งเวลาเจียวหอมเนี่ยอย่าใช้ไฟแรงนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆ คนไปเรื่อยๆใจเย็นๆค่ะ พอโรยด้วยหอมซอยเสร็จแล้ว ก็โรยด้วยพริกแห้งนะคะ ซึ่งพริกแห้งเราอาจจะเอาไปทอดต่ออีกนิดหน่อยนะคะ เพื่อเรียกกลิ่นหอมของมันค่ะจบสุดท้ายเลย ราดด้วยน้ำราดของเรานะคะ ถ้าเกิดทำขายทำให้น้ำมันเหลวกว่านี้หน่อยนะคะ อันนี้เราทำรับประทานเองเราอยากได้ความเข้มข้นเนาะ ก็เลยทำแบบข้นๆสักนิดนึง เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเห็นว่าวัตถุดิบเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไปทำขายเนี่ยกำไรเพียบเลยนะคะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะต้องทำหลายขั้นตอนนิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทำขายนะ แนะนำเลยนะคะว่าให้ทำน้ำราดเนี่ยทิ้งไว้เยอะๆเลยนะคะ ทำแบบอาทิตย์ละครั้งก็ได้นะ เพราะว่าน้ำมันสามารถเก็บไว้ได้ใส่ตู้เย็นไว้ พอจะใช้ก็มาอุ่นนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ราดไข่ได้เลย เห็นไหมคะว่าง่ายนิดเดียวค่ะ ลองไปทำดูนะ แล้วกลับมาบอกกันด้วยนะคะว่าทำแล้วอร่อยหรือเปล่า ส่วนใครอยากได้เมนูอะไร คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ